สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่อง No Need ซอนั่นเองนะครับผม โอเค เราจะมาพูดถึงเรื่องอัปเดต หก กันเลยนะครับ ก็ อัปเดต หก นะครับอนิเมะที่เข้ามาเนี่ยก็จะเป็นเรื่องปีเทพมรณะนั่นเอง โดยที่อัปเดตนี้นะครับ ก็จะมีพวก ตัวละครใหม่นะครับ ตัวละครใหม่มา เจ็ด ตัว แล้วก็มีตัวรับ แล้วก็จะมีพวก อวตารใหม่ สัตว์เลี้ยงไอสัตว์ขี่ใช่ไหมสัตว์ขี่ใหม่ แล้วก็จะเป็นพวก New Raid ก็ raid ใหม่เนี่ยจะมีพวกอาอาวุธใหม่ แล้วก็เป็นพวกชุดใหม่นะครับ แล้วก็มีระบบ rune เข้ามา rune เนี่ย อันนี้ผมยังไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวรอเล่นไปเรื่อยๆก่อน เดี๋ยวรอผมทำ quest แป๊บนึงก็ถ้า ทำ quest เสร็จเดี๋ยวไปดูโลกโลกใหม่กัน แล้วก็จะมี Royal Pass มาใหม่ครับ ซึ่ง Royal Pass เนี่ย บอกเลยว่าน่าจะน่าจะเป็นของดีของตึงเลย เพราะว่ามันจะมี เป็น Exclusive พวกอาวุธชุดอะไรอย่างนี้ แล้วก็จะมีอวตารด้วย เออ เป็นเคนบาจิเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ แล้วก็จะมีออร่าใหม่ ซึ่งมันมันจะได้ทั้งสายฟรีแล้วก็สายเติมนะ Battle Pass แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็นเอ่อเพิ่มเติมนะ ก็จะเป็นพวกอ่าเลเวลเนี่ยจากหนึ่งร้อยก็จะเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยสิบ จะมีพวกระบบสัตว์เลี้ยงเข้ามา ไอ้ที่มันจะเป็น มันบอกว่าประมาณว่าแบบเพิ่มประสิทธิภาพสัตว์เลี้ยงไม่แน่ใจเหมือนกัน เดี๋ยวลองดูนะ อืม เดี๋ยวลองดูว่าเป็นยังไง มันน่าจะมันน่าจะอยู่ในโลกนู้นแหละ โอเค ใกล้จบละ อ๋อแล้วเอ่อ Battle Pass นะครับ ก็จะมีอย่างนี้เลย ซึ่ง Battle Pass เนี่ยที่ผมบอกไปมันก็จะมีให้ในส่วนของ เอ่ออาวุธใหม่ใช่ไหมอ่าอันนี้อาวุธใหม่นะ Cloudy เนี่ย Cloudy Staff อะไรเนี่ย แล้วก็จะเป็นอ่า เป็นชุดอ่านี่ชุด อันนี้ก็แจกฟรีนะ แจกฟรี ของสายสายฟรีก็มีนะ แต่ว่าเวลยี่สิบ ถ้าเป็นสายเติมก็จะเป็นอันนี้ เป็นชุด บังไคของอิจิโกะใช่ไหม เป็นเงสือ ซึ่งสายฟรีก็น่าจะได้เหมือนกันอ่านี่ แล้วก็จะเป็นออร่าใหม่ที่ผมพูดไป พวกนี้จะเป็นระดับ Exclusive หมดเลยนะ ซึ่งมันก็จะเป็น limited นั่นเอง อ่า นี่แจกฟรี อ่า แล้วก็เป็นตัวละครใช่ไหมครับ อวตารเนาะ อวตารจะเป็นเคนปาจิ ถ้าเลเวลสุดท้ายก็จะเป็นตัวนี้ เอ่อ ถ้าเลเวลสุดท้ายของสายฟรีก็จะได้เคนปาจิ แต่ว่าจะไม่ได้สัตว์เลี้ยงนะ ซึ่งผมน่าจะซื้อ น่าจะซื้อ เพราะว่ามันก็ค่อนข้างคุ้มอยู่เหมือนกัน ค่อนข้างคุ้ม อันนี้มันจะเหมือนจะใช้เพชรซื้อไม่ได้นะน้องๆ ใช้เพชรอันเนี้ยซื้อไม่ได้ เพชรอันเนี้ย อืมเหมือนจะซื้อไม่ได้นะ แต่ว่าตรงนี้ไอ้พวก เรียกว่าอะไรอ่ะ part เหรอเออ part เนี่ยพวกเนี้ยพี่ซื้อหมดแล้ว ก็เก็บอันเนี้ยรอรอแพ็คใหม่ตรงนี้มา เดี๋ยวมันก็มีกิจกรรมมา เพราะว่าตอนนั้นน่ะไอ้ กระต่ายมันก็มี มีเหมือนกัน มีแพ็คเข้ามา เออ ก็เก็บเพชรไว้น้องๆ ใครที่มีเพชรก็เอาไปซื้อ part พวกนี้นะ เดี๋ยวเอาไปซื้อ ส่วนใครอยากรู้ว่าซื้ออันไหนก่อนก็อาจจะรู้อยู่แล้วแหละ แต่พี่บอกทีนึงก็จะเป็นพวก auto attack ก่อนอันที่หนึ่ง อันที่สองเป็น อ่า more equip ก็คือเพิ่มตัวสองตัว อันนี้หนึ่งอันนี้สองนะ อย่างที่สาม เท่าที่จำเป็นจริงๆนะสำหรับพี่นะดอกคูณสองมันจะทำให้น้องได้ของเวลาลง dungeon ลง raid ลงดันอย่างเงี้ยคูณสอง ก็เอาอันนี้ เอาสามอันนี้ก่อน ถ้าเราซื้อสามอันนี้ได้ เราก็ไปจัดไอ้พวกนี้ อันนี้อันนี้ก็ได้ อันนี้อันนี้มันก็จะทำให้เรา เอ่ออัพเวลเร็วขึ้น เวลาฟิวอะไรเงี้ยมันก็จะเร็วขึ้น แล้วก็จะเป็น เงินคูณสองก็สำคัญเนาะ ส่วนถ้าเราจัดหมดแล้ว เราก็ไปจัดพวกนี้ได้เลย Fast Open พวกไอ้นี่พา Faster Passive เนี่ยมันจะได้เปิดไวๆเนาะไม่เสียเวลา เออ ก็จัดอีกสองอันนี้ ถ้างบเหลืออีกก็ไปจัด Multi Open ก็จะเป็นพวกเพิ่มเปิดไข่เนาะ เปิดไข่ได้เพิ่มขึ้นสองสองฟอง ประมาณนี้เนาะ โอเคปะเราไปโลกใหม่กัน let's go เอาล่ะ โลกใหม่เนาะ อู้ ตัวแรกเป็น ฮิซึกายะใช่ปะฮิซึกายะโทชิโร่นะ ใช่ไหมขอดูอีกทีดิ เออ ใช่ อันนี้ก็จะเป็น อ่า ลูกพี่กิมิโนของเรา ลูกพี่หน่วยศูนย์ เอ้ย ยังไม่ได้หน่วยศูนย์หน่วยหนึ่ง เฮ้ย เท่อยู่ โอเค เดี๋ยวดูก่อนนะ ผมลืมว่าเปิดไข่ใช้เงินเท่าไหร่ ใช้เงิน หนึ่งจุดสี่สี่ billion นะ ก็ หนึ่งพันล้าน หนึ่งพันสี่ร้อยล้าน ใช่ป่าวะ เออ นั่นแหละ โอ้ใช้เงินเปลืองนะ โอเค เดี๋ยวผมค่อยมาทำนะ ก็จะมีลูเคียใช่ไหม ดูจากเงาก็รู้แล้ว ลูเคียเป็นระดับ common เนาะ rare เอ้ย common อันนี้อะไรวะ เอาแล้วไง เอาเป็นว่าประมาณนี้แหละน้องๆก็ระดับตอนนี้เลยอิจิโกะใช่ไหมแล้วก็จะมาเป็น อ่าแมวอ่ะแมวชื่ออะไรนะ คุณโยโรอิจิโยรุอิเออคุณโยโรอิจิ เซนโคอ่ะเซนโค แล้วก็เป็นเบียคุยะใช่ไหม legend แล้วก็ระดับ mythical ก็จะเป็นเทมาจิส่วนตัวรับยังไม่รู้นะน่าจะเป็นคุโรสกินะ อันนี้ใครเอ่ย คุณคุณ ใครวะ แป๊บนึงนะผมเปิดเต้าหู้ได้ไหมเนี่ยมองไม่เห็นวะ งินเหรอ เอองิน แล้วทำไมใส่ชุดนั้นวะงง อุ้ย มาถึงนี่เลยเหรอ ดูฮาบาสว่ะ ดูฮาบาสว่าน้องๆอันนี้จะเป็นภาคสงครามเลือดพันปีนะ อืมใครยังไม่ดูก็ไปดูก่อน เรื่องนี้สนุกครับ ปีดอู้แล้วก็มีอะไรกิมจอ ทำไมมันเอามามั่วซั่วหมดเลยวะ แล้วทำไมมันเอาถ้ามันไปถึงภาคควินซี่แล้วอ่ะ ทำไมมันเอาอี อีลูกี้กิมิโนมันยังไม่ใส่ชุดนั้นวะ ใส่ชุดหน่วยสูตรไอ้ใส่ชุดหน่วยหนึ่งอ่ะ แต่มันเป็นแค่ผ้าคลุม แล้ว rune อยู่ไหนวะ rune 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 อ๋อ น่าจะเป็น raid ใช่ไหมไอ้ dungeon ปะเออน่าจะเป็น dungeon เนาะ เออน่าจะเป็น dungeon นี่ไงเออมันเพิ่มมาแล้วระบบ rune เฮ้ย อ๋อมี rune อ๋อโอเคมี rune เงินใช่ไหมเงิน แล้วก็จะเป็นพวกอ่าดวงใช่ป่ะอันนี้จะเป็นฟิวเอาไว้แบบเอาไว้ทำเวลอะไรอย่างงี้เนาะแล้วก็อันนี้จะเป็น damage เอาว่า นี่ก็อ่าก็ตามนี้เนาะมันก็จะมีระดับเพิ่มขึ้นมาใช่ไหมครับก็ถ้าเป็น mythic ก็น่าจะเพิ่มเยอะอะไรเงี้ย mythical อะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็จะเป็น legend เนาะ ก็คิดว่า เดี๋ยวดูระดับ hard ระดับ hard ยังไม่เอาเข้ามาเว้ย อันนี้ผมว่าอัปเดตนี้นะ น่าจะเคลียร์ได้เลยห้าสิบ wave ว่านะคิดว่าเคลียร์ได้ คิดว่าเคลียร์ได้ก็มันเอา rune attack เข้ามาในในนี้ซึ่ง มันจะทำให้คนเนี่ยไปเล่น dungeon เยอะมากขึ้น เออเอาเรื่องจัดอ่ะ โอเคโอเค ก็อัปเดตก็น่าจะมีประมาณนี้แหละครับน้องๆ เดี๋ยวใครที่อยากเล่นกับพี่นะ ก็ พี่จะไลฟ์ สองช่วงเวลาก็จะเป็นช่วงที่จะเป็นบ่ายๆเนาะบ่ายๆถึงตอนห้าหกโมง กับ อีก กับอีกรอบนึงก็จะเป็นสองทุ่ม สองทุ่มเป็นต้นไปเนาะถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งแล้วแต่ โอเคครับ ก็ใครที่อยากมาเล่นกับพี่นะก็มาเล่นด้วยกันได้ในไลฟ์นะใน live stream นะใน YouTube นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันในไลฟ์แล้วกันนะทุกคน นี่ผมทำอัปเดตทำสรุปอัปเดตครั้งแรกนะ อาจจะงงๆนิดนึงนะทุกคน โอเคครับ ก็ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ